เสียงน้องพิม
สบายดี เสียงนี้แม่นจากเสียงพิมพ์เด้อ ตอนนี้พิมพ์ก็ปลอดภัยแล้ว ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนเด้อ ที่คอยให้กำลังใจและติดตามมาตลอด พิมพ์ก็ได้เข้าห้องผ่าตัดอีกรอบเมื่อคืนนี่
รอบที่สาม
รอบที่สาม ตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้ว ออกมาจากห้องผ่าตัดก็เจ็บแผล เพิ่นวางแต่ยาสลบ เพิ่นบ่ได้ฉีดยามึนยาชาให้ แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว ปกติแล้ว ฟังเบิ่งอาการต่อไปนะ จักสิเป็นจั่งใดต่อไปอีก ขอบใจพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนเด้อจ้าเด้อ ที่คอยให้กำลังใจ
สรุปแม่นบ่ แม่นผ่าไส้บ่ ไส้ตัน ผ่าไส้ตัน เป็นแผลในไส้
แล้วก็ซ่อมแซม
ซ่อมแซมปัสสาวะ ได้สองเด้งเลยเนาะ
ผ่าเข้าไปก็ไปพ้อชิ้นเนื้ออีก ก็ได้ตัดชิ้นเนื้อ ก็ได้ท่อปัสสาวะ
ผ่าตัด
ซ่อมแซมท่อปัสสาวะใหม่
ซ่อมแซม
โอ้ พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ บ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะพี่น้อง หรือต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวกื่ม ใจสว่างคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็นั่งอยู่พี่น้อง ยังอยู่โรงพยาบาลเนาะพี่น้องเนาะ ศรีนครินทร์เนาะ ขอนแก่นพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 โมง ฮ้อนๆ อากาศก็ได้ฮ้อนอ้าวอีหลีหรอ ฝนสิตกก็บ่ตก นั่งเซาเมื่อยอยู่ใต้ต้นไม้ผู้เดียว <laughs> หลังจากที่มาแต่เยี่ยมน้องพิมพ์ตอนเที่ยง แล้วก็ทั้งบ่าวพามี ทั้งสาวไล สาวหลาย กับบ่าวเทพเพิ่นกะพากันไปตากแอร์ เพิ่นฮ้อนพี่น้องเอ้ย บ่ติเพิ่น ไปเลาะเลาะซื่อๆ ชวนสาวกึ่มไปนำกันอยู่ แต่ว่าสาวกึ่มบ่ได้ไป สาวกึ่มเจ็บหัวตั้งแต่เช้าๆ พุ้น มากินไมเกรน กินยาไมเกรนแล้วก็นั่งอยู่ใต้ต้นไม้เนาะ กินข้าว เอ้ย ไปเลาะกินข้าวอยู่โรงอาหาร เบิด 35 บาท แล้วก็กินกาแฟแก้วหนึ่ง แล้วก็มานั่งรอถ่าสาวไล น้องพามี รอแล้ว แล้วก็เยี่ยมน้องพิมพ์ประมาณเที่ยง แล้วก็ตอนนี้สุเพิ่นพากันไปห้างเบิดแล้วแหละ ก็ชวนสาวกึ่มไปอยู่พี่น้อง แต่สาวกึ่มบ่ไปเนาะ รู้สึกว่าปวดหัว กินยาใส่เม็ดหนึ่ง เจ็บหัวไมเกรนนะ แล้วก็บ่ไป แล้วก็นั่งพักผ่อนอยู่โรงพยาบาลนี่แหละ ย่างเลาะไปเลาะมานำหมู่นี่แหละ แล้วก็เลยมาทักทาย FC ทุกคนเนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เด้อ เป็นกำลังแรงใจให้แหน่ กดไลค์กดแชร์ เบิ่งโฆษณาให้สาวกึ่มแหน่พี่น้องเอ้ย เพื่อว่าจะมีกำลังใจเนาะ ต่อสู้อยู่ อยู่เป็นหมู่น้องพิมพ์พี่น้องเอ้ยพาพันอุปสรรคนำกัน จนกว่าน้องเพิ่นสิเซาพู้นแหละก็อยู่ไป ฝากทุกคนเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อก็ขอบคุณพ่อๆแม่ๆที่เป็นกำลังแรงใจ ให้สาวกึ้มเนาะบ่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะ อยู่ทั่วโลก ที่เบิ่งคลิปอยู่ก็ขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ย พิจารณาส่งข้อความให้เบิ่ง เพิ่นไปประชุมอยู่อยุธยาเนาะแต่ก็ สาวกึ้มก็บ่ได้ไปนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย ค่าพาน้องพิมพ์มาหาหมอแล้วก็ เพิ่นชวนไปประชุม ก็เลยบอกว่าบ่ได้ไปเด้อแม่จีน่าเอ้ยรอบถ้าไปรอบหน้าพู้นแหละ หมู่ไป ประชุมบึ้มๆเจ้าของก็พาคนป่วยมาหาหมอก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ มีหลายโอกาสอยู่แล้ว ก็บอกไว้โอกาสหน้า <laughs> ให้ได้ซะพี่น้องกระเทินรับปากเนาะพาเพิ่นมาหาหมอแล้วก็ต้อง รักษาให้หายให้เซาจนกว่าจะจบพู้นแหละพี่น้องเอ้ยโอ้ปวดหัว สาวกึ้มปวดหัวพี่น้องแบบไมเกรนมันขึ้นพี่น้องเอ้ย ฮ้อนพี่น้องฮ้อนคืนนี้นอนก็บ่หลับ สองคืนเลยพี่น้องเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้ก็หลับเพราะว่า แบบ เขาเอิ้นจั่งใดแบบฮ้อนแรงแล้วก็ เจ็บบ่ค่อยรู้สึกว่าบ่ค่อยสบายในโตเนาะ ตามอารมณ์ผู้หญิง แปรปรวน ผู้พี่น้องนอนมันฮ้อน เป็นผดในคอเด้พี่น้อง นอนอากาศมันร้อนแล้วก็เลยเป็นผดในคอก็เลยให้แบบว่าเรา ต้องแบบ อิหยังเกาะ คันอยู่แถวบ้านเรามันก็สิมีแบบเรือนนอนเรือนแบบกว้างๆเนาะอันนี้เรานอนแบบห้องแคบๆห้องปูนมันก็เฮ็ดให้เราแบบว่า อบอ้าวคืออยู่ในเตาอบแล้วก็แถบเป็นไข้เป็นหนาวหรือบ่สบายได้ โอ้ยจั่งใดก็อยู่แหละพี่น้องเอ้ย อดทนสู้ๆไปนำกันจนกว่าน้องพิมพ์จะหาย ก็ฝาก FC ทุกคนพ่อแม่ทุกคนเป็นกำลังแรงใจสาวกึ้มนี่เด้อพี่น้องสาวกึ้มก็ ทนเนาะสู้อยู่นำเพิ่นจนกว่าเพิ่นสิเซาพู้นแหละหรือว่า เบิ่งก่อนว่าหมอสิให้ออกมื้อใดเพราะว่า หลังจากที่ไปเยี่ยมน้องพิมพ์มามื้อนี้ก็ เพิ่นก็มีอาการแบบว่า ยังต้องติดตาม จากคุณหมออยู่เนาะ ยังใกล้ชิดเพราะว่าย้านโรคแทรกซ้อนอิหยังของหมอว่าหั้นแหละ แต่ว่าเมื่อวานนี่ก็คือรู้ว่าเพิ่นได้ผ่าตัด ลำไส้เนาะลำไส้ที่ว่ามันมี การกดทับมาโดนแล้วก็ได้ เลือดมันไปก้ามอยู่ในท้องเพิ่นเฮ็ดให้มันลิ่มเลือดมัน อุดตันหมอก็เลยต้องได้ผ่าตัดด่วน พอเอ็กซเรย์แล้วว่าต้องผ่าตัดด่วนเพราะมันมีเลือดอยู่ใน ไปตกค้างในลำไส้แล้วก็ผ่าตัดแล้วแล้วก็ ไปพ้อเนื้องอกอยู่ในมดลูกอีก ก็ได้เอาเนื้องอกอยู่ใน เขาเอิ้นว่า อีหยังก็พี่น้องท่อปัสสาวะหั้นนะออกอีกลอกออกอีกแบบว่า อันใดที่มันยังมีอยู่เนื้องอกที่ยังหลงเหลืออยู่เพิ่นคุณหมอเพิ่นก็ เสีย ทำการเอาออกให้เบิดเพื่อว่าบ่ให้มันมีผลข้างเคียงในภายภาคหน้าหรือจั่งใดนี่แหละ แต่ว่าตอนนี้น้องพิมพ์ก็ยัง อยู่ห้องฉุกเฉินเอ้ยห้อง ICU เนาะห้อง ICU ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะว่า เพิ่นก็บอกว่ายันเพิ่นใส่ยาตัวหนึ่งที่ว่าเป็นสลายลิ่มเลือดเนาะพี่น้อง บ่ให้เลือดกล้ามแล้วมันสิให้ผลข้างเคียงในการที่ว่า อีหยังก็มันเฮ็ดให้เลือดในสมองไปหล่อเลี้ยงสมองบ่ทันเลยเฮ็ดให้ เลือดไปหล่อเลี้ยงสมองบ่ทันเฮ็ดให้ มีผลเนาะผลข้างเคียงหลายอย่างที่ว่าต้องติดตามอย่างใกล้ชิดแล้วก็ น้องพิมพ์ก็ยังอยู่ในห้อง ICU อยู่แล้วก็ยังบ่ได้ออกมาแล้วก็เป็นจั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องพิมพ์เด้อพี่น้องเด้อเพื่อน้องพิมพ์จะมีกำลังใจต่อสู้เนาะกับโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่แหละเซากึมก็อยากให้น้องหายไวๆเนาะภาวนา ให้น้องหายไวเพื่อเซากึมก็อยากกลับบ้าน ก็ทำมาค้าขายคือเก่าหั้นแหละพี่น้อง เพราะเซากึมก็ มาเป็นสะพานบุญให้น้องพิมพ์เนาะช่วยเหลือเพิ่น อีตนชาติเพิ่นชาติคนตาดำๆเป็นมนุษย์ คนคนหนึ่งแพทก็บ่อยากเจ็บอยากโซดอกพี่น้องแต่พอเป็นแล้ว เฮาก็อีตน เฮาก็ช่วยเหลือเพิ่น พาเพิ่นมาหาหมอ ตั้งแต่มื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้เกือบเดือนหนึ่งแล้ว แล้วก็มีเงินทุกหม้องทุกบ่อนที่มาช่วยน้องพิมพ์เนาะพี่น้องเนาะ ก็หลายเติบประมาณเกือบ300,000 บาทแล้วก็ล่าสุด ก็มีผู้ใหญ่ใจดีทางบ่าวแสนช่วยเหลือเข้ามา 6,000 บาทได้ยินน้องพามีแจ้งมาก็ขอขอบบุญขอบคุณทางบ่าวแสนเนาะกับผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นที่เบิ่งคลิปอยู่ถ้าเห็นคลิปอยู่ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวยร่ำรวยเด้อมีอายุมั่นขวัญยืนเนาะมีความสุขตลอดปีตลอดไปปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เพิ่นฝากมาผ่านทางบ่าวเฮามีพี่น้องเอ้ย เห็นบ่าวเฮามีแชทแจ้งเซากึมเนาะมื้อที่เซากึมกลับเมือแล้วก็มาใหม่ ก็ เว้ากับบ่าวเฮามีอยู่ว่าโอ้น้องพามีเนาะว่า แต่เพิ่นสิออกมื้อใดแต่โรงหมอเพราะว่า หมอเพิ่นบอกคือเมื่อวานนี้แหละพี่น้องว่า เพิ่นให้ ยังใส่ท่อปัสสาวะอยู่ แล้วเพิ่นสิอีกประมาณ คือว่า20 วันนี่แหละเพิ่นจั่งสิเอาออกเนาะ มันก็เทให้แบบว่าการรักษาก็ต้องอยู่ต่อไปอีก ก็ต้อง อยู่จนกว่าหมอสิกลับ จนบ่มีแนวแทรกซ้อน จนกว่าเพิ่นจะแข็งแรงเนาะพี่น้อง อันนี้สาวกึมเว้าคือหมอบอกมาเด้อบ่แม่นว่าบางคน FC เพิ่นก็เว้าสาวกึมว่าฮู้ดีไปเบิดแท้ว่ะ เอ้าก็เว้าตามคุณหมอเพิ่นเว้าเนาะก็มาเว้า FC ฟัง พอ FC ผู้ใหญ่ใจดีพ่อๆแม่ๆเพิ่นก็โทรมาถามคุมื้อว่าน้องพิมพ์เป็นแนวใดอาการอัปเดตให้ฟังแหน่ เพิ่นก็โทรมาถามบางคนก็เฮาก็ต้องอัปเดตตามอาการที่น้องเป็น ว่าบางคนเพิ่นว่าให้สาวกึมอย่ามาเว้าเรื่องของคุณหมอหลายๆให้เบิ่งตัวอย่างช่องผู้นั้นช่องผู้นี้เป็นตัวอย่างแหน่อย่าเว้าหลายๆเพิ่นว่าเอา คันเฮาบ่เว้าหลายเฮาผัดสิมีนำมาเว้าให้ FC ฟังบ่แม่นบ่ล่ะ เฮาก็ต้องอัปเดตอาการเพราะบางคนเพิ่นก็ถาฟังอยู่เนาะพี่น้องอันนี้สาวกึมก็เว้าตามความจริงเนาะบ่ได้ตืมน้ำตืมตอน ก็คือว่าตามความจริงที่เพิ่นบอกมาเลยเนาะอัปเดตได้ให้ฟังได้ เพราะแน่นอนแหละถ้าน้องพิมพ์นี่ เป็นเคสที่ว่า เฮามาขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดีจาก FC เนาะ เฮาก็ต้องเว้าตามความเป็นจริงว่า ไปฮอดขั้นใดแล้วและคือจังการรักษาอย่างนี้จังเป็นหนี้อยู่ประมาณ 300,000 พู้น จ่ายไปแล้วก็เกือบ 300,000 เนาะเป็นหนี้ตอนนี้ก็เกือบ 300,000 เสียว่าจังได๋ซั่นเนาะพี่น้องก็ต้องเว้าตามความจริง แต่บางคนเพิ่นก็บ่ค่อยมักในการที่สาวกึมเป็นคนเว้าตรงๆเว้าหลายโพดเพิ่นว่าฮู้ดีไปหมดเพิ่น อันนี้บ่ได้ฮู้ดีหรือบ่ได้เว้าตรงๆเว้าความจริงตามความเป็นจริงที่หมอบอกมาเฮาก็มาเว้าให้ FC ฟัง แล้วก็ขอบบุญขอบคุณเนาะ ทุกคนที่ฮักและหวังดีแล้วก็ผู้ที่ทั้งผู้มีทั้งผู้บ่มักสาวกึม ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง เขาสิบังคับให้คนทั้งโลกมาฮักเฮามักเฮานี่ก็เป็นไปบ่ได้เนาะ คนเฮามันก็ถ้ามีคนมักเฮาบ่มักในสไตล์ของเฮา FC บางคนเพิ่นก็มักคนตรงๆเว้าตรงๆ FC บางคนเพิ่นก็มักคนเว้าม่วนเว้าหวานเนาะแล้วแต่สไตล์ของไผแต่ละคนแต่สาวกึมนี่สิบ่ไป ก๊อปปี้หรือเฮ็ดคือแบบไผเนาะ สาวกึมเป็นตัวของตัวเองช่วยเหลือคนก็ด้วยความหวังดีคิดดีทำดีเว้าดีอยากช่วยเหลือด้วยความจริงใจเบิดภารกิจสาวกึมแล้วสาวกึมก็กลับเมือบ้านเนาะค้าขาย เฮ็ด ใช้ชีวิตตามปกติหั้นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนนี้ก็เฮ็ดให้ดีที่สุด เท่าที่เฮ็ดได้เนาะ ผลสิออกมาเป็นจังได๋ก็แล้วแต่เนาะแต่เฮาเฮ็ดให้ดีที่สุดพอเนาะพี่น้องเนาะ สาวกึมก็หวังว่าผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านสิเห็นในสิ่งที่สาวกึมเฮ็ด FC จะให้ความฮักความเมตตาเนาะในสิ่งที่สาวกึมเฮ็ด บางเทื่อสาวกึมอาจจะเป็นผู้หญิงตัวน้อยๆช่องน้อยๆที่ว่ามาสู่มาขอความช่วยเหลือจาก FC จากผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลกที่เบิ่งอยู่ให้ความฮักความเมตตาสาวพิมพ์ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆทุกคนเนาะ ก็บ่ได้หวังหยังหลายดอกพี่น้องหวังให้สาวพิมพ์น่ะหายแล้วก็กลับเมือ ก็ฮู้อยู่บางเทื่อก็เพิ่นก็บ่มักในสไตล์ของเฮาบางคนเว้าหวานบ่ค่อยเป็นสาวกึมก็ได้ เป็นคนสไตล์แม่ค้าก็เว้าได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย สิไปเว้าให้คือผู้นั้นผู้นี้ก็คือบ่ได้เพราะว่าเฮาเว้าแล้วดัดจริตไปแล้วก็ เมื่อใดมื้อหนึ่งกลับมาเป็นเจ้าของมันก็สิหลุดอีกพี่น้องเอ้ย ก็เลยอ่ะเป็นตัวสไตล์ของเจ้าของนี่แหละไผบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะ ไผมักก็ขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้อง แล้วก็น้องพิมพ์ก็บ่ฮู้ว่ามื้อใดสิเซา มื้อใดก็ยังอยู่นี่แหละพี่น้อง ยังอยู่ต่อ กะตัวเองกะ โอ้ ไมเกรน ปวดหัว บ่ค่อยสบาย เจ้าของมาพาคนมาหาหมอ มารักษา เจ้าของก็บ่สบายคือกันเด้พี่น้องเอ้ย เจ็บหัว แล้วก็อดเอา แล้วก็กินยาไป แล้วไคแน่แหละพี่น้องเอ้ย ยาก็ซื้อมาแต่ประเทศลาว ผู้ถือมานำ ไว้กินยามเจ็บหัวแฮงๆ ไมเกรนกะทันหัน กินเข้าไปประมาณ 10 นาทีก็เซาดอก กะเอื้อยสลาก็โทรมาเล่นนำเมื่อกี้นี่ กับพี่โลกะโทรมาเล่นนำอยู่ทางนอร์เวย์ เป็นกำลังใจให้น้องสาว สู้ๆ เพิ่นว่า แล้วขอบบุญขอบคุณไปทางอาจารย์เนาะ พระอาจารย์อยู่ทางประเทศ USA เอ้ย ประเทศอเมริกา USA อยู่รัฐแคลิฟอร์เนียเนาะ ที่เพิ่นคอยช่วยเหลือน้องพิมพ์เข้ามาหลายเนาะ เพิ่นนี่ พระอาจารย์นี่ โอ้ ซ่อยมาบ่แม่นเกือบ 3,000 เหรียญเลยพี่น้องเอ้ย ก็มีทุกๆ คน ทุกบาททุกสตางค์เนาะ บ่ว่าจะซ่อยน้อยซ่อยหลาย ก็เป็นเงินที่มีค่าสำหรับน้องพิมพ์พี่น้องเอ้ย ต่อชีวิตต่อลมหายใจให้เพิ่น มนุษย์ตาดำๆ เนาะ ที่ได้เจ็บไข้ได้พยาธิเลยพี่น้องเอ้ย ไผก็บ่อยากเป็นดอก แต่พอเป็นแล้วก็ต้องรักษาให้ช่วงให้เซาพี่น้องเอ้ย ถ้าท่านผู้ใดช่วยเหลือน้องพิมพ์มา ขอให้ได้บุญนำกันหลายๆ พี่น้องเอ้ย สร้างบุญใหญ่เนาะ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อ สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีความสุขตลอดไป ไผก็บ่อยากปรารถนาพี่น้องเอ้ย เรื่องโรคเรื่องภัย เรื่องไข้เรื่องหนาว เรื่องพยาธิโรคานี่ เอาตรงๆ โลด ไผก็อยากอยู่ดีมีแฮงแข็งแฮงเนาะพี่น้อง แบบว่า มีเงินมีคำกะ มีเงินมีคำ คันเจ้าของบ่สำบายก็บ่มีความหมายเด้พี่น้อง การไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐ คือเพิ่นว่าแม่นอีหลีเด้ สมมุติว่าพี่น้องมีเงินหลายๆ นี่ แต่พี่น้องเป็นไขมัน ความดัน เบาหวานนี่ กินหยังก็บ่ได้เด้บัดนี้ คลำกินก็สิเป็นทุกข์ทรมานอีกแน่ พี่น้องเอ้ย มันก็เฮ็ดให้การดำรงชีวิตเฮานี่มันบ่มีความสุขพี่น้องเอ้ย มีเงินก็บ่มีความหมายคือเพิ่นว่าเนาะ อันนี้นะ จั่งซั้นจั่งว่า คนเฮาบ่มีโรคอันละ คือลาภอันประเสริฐที่ว่าดีที่สุด แล้วก็ผู้ใดที่มาช่วยเหลือน้องพิมพ์ เงินทุกบาททุกสตางค์ก็ขอให้ทุกคนได้บุญนำกันเนาะ ช่วยเหลือมาแล้ว ทำบุญไปแล้วก็ ช่วยเหลือมาแล้วก็ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ พรอันใดศักดิ์สิทธิ์ก็ขอให้กลับหาพวกท่าน ในการช่วยเหลือน้องพิมพ์พี่น้องเอ้ย สาวกึ่มก็บ่มีคำใดสิมาอวยพรหรือว่าขอบคุณ นอกจากคำว่าขอบคุณแทนน้องพิมพ์จากใจ เงินทุกบาททุกสตางค์ว่าจะเป็นซอยซื้ออาหารการกิน ก็ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่าน ซื้อกับข้าวกับน้ำด้วยน้องกึมก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะที่เพิ่นให้ข้าวให้น้ำเฮากินเฮามาอยู่จุดนี้ แล้วก็ เงินใส่ส่วนโตวอิหยังที่ FC ซอยมาผู้ใหญ่ใจดีซอยมาก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ย เออเนาะพี่น้องเนาะ การที่ซอยเหลือคนนี่มันก็บ่แม่นของง่ายเด้พี่น้องเอ้ย เสียสละทั้งเวลาทั้งเงินคำทั้งอีหยัง มาจุดนี้ก็ต้องอดทนอีก ใส่ความพยายามอดทนอดกลั้นอยู่ให้ได้เนาะแบบพอเพียง อยู่ห้องร้อนๆก็ต้องอดทน คิดว่าเราเกิดมาจากลูกชาวไร่ชาวนาเราก็ทนร้อนทนหนาวเรายังทนได้ นอนห้องพัดลมความร้อนเราก็ต้องทนต่อไป เป็นการประหยัดเงินเนาะพี่น้อง รักษาน้องพิมพ์จักยามใดเพิ่นสิให้เมื่อเราก็บ่ฮู้ เออพี่ใหญ่ก็กินไปเนาะจ้ำแจ่วจ้ำ หนึ่งผัก กินไปพี่น้องบ่ได้ว่าดอกแนวแซ่บแนวนัวกินอยู่กับซาลาเออน้องก็ซื้อแนวกินแซ่บๆเนี่ยบ่แล้วก็ซาลาว่ะ กินหยังก็กินไปดอกน้องนะบ่ได้ว่าจ้ะแนวแซ่บดอกน้องบ่ได้อดแนวอยู่แนวกินกินหยังก็แล้วไป ก็เดี๋ยวสิให้ว่านี่ไปเยี่ยมเพิ่นน้องพิมพ์สิเอาข้อความเสียง FC เอาข้อความเสียงน้องพิมพ์เนาะมาให้ FC ฟัง เพิ่นฝากมาเมื่อวาน ฟังเด้อเสียเว้าเด้อขอบคุณ FC มาหน่อยหนึ่งเนาะ
ไคแน่อยู่ ตอนนี้ก็ยังวินหัวอยู่ เออเอื้อยมื้อนี้ก็ให้บ่าวพามีไปตัดยอดอีกเด้อบ่ฮู้ว่า
ตัวนี้ คลิปเด้อตัวนี้คลิปเก่าหน่อยเลยครับเบิ่งคลิปล่าสุดเมื่อวานนี่พี่น้อง ฮ้อนเป็นวินเป็นเมาปวดหัว สารพัด เจ้าของว่าเจ้าของอันเก่งแน่ สุดท้ายแล้วก็สิล้มแหละเมื่อยเจ็บหัวแต่มันเป็นหยังพี่น้องมันฮ้อนแล้วมันแบบ ไม่เกณฑ์ แน่ เสียงน้องพิมพ์
สบายดี เสียงนี้แม่นจากเสียงพิมพ์เด้อ ตอนนี้พิมพ์ก็ปลอดภัยแล้ว ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนเด้อที่คอยให้กำลังใจและติดตาม มาตลอด พิมพ์ก็ได้เข้าห้องผ่าตัดอีกรอบเมื่อคืนนี่
รอบที่สาม
รอบที่สาม ตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้ว ออกมาจากห้องผ่าตัดก็เจ็บแผลเพิ่นวางแต่ยาสลบเพิ่นบ่ได้ฉีดยามึนยาชาให้ แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว ปกติแล้ว ฟังเบิ่งอาการต่อไปนะจักสิเป็นจั่งใดต่อไปอีก ขอบใจพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนเด้อจ้าเด้อที่คอยให้กำลังใจ
สรุปแม่นผ่าไส้บ่ ไส้ตัน ผ่าไส้ตัน
เป็นแผล
เป็นแผลในไส้
แล้วก็ซ่อมแซม ที่มันบ่ดี
ซ่อมแซมปัสสาวะ ได้สองเด้งเลยเนาะ
ผ่าเข้าไปก็ไปพ้อชิ้นเนื้ออีกก็เลยตัดชิ้นเนื้อก็ได้ท่อปัสสาวะ ไปซ่อมแซมท่อปัสสาวะใหม่
ผ่าตัด ซ่อมแซม
โอ้พี่น้องสุดยอดเลย
ท่อปัสสาวะ
สู้ขนาดน้องพิมพ์ ตัวน้อยๆแต่ว่าเพิ่นสู้เนาะ
คือคลิปของความเสียงน้องพิมพ์ฝากมาเมื่อวาน เพิ่นกะทนเนาะทนเจ็บอีหลีรอเนาะพี่น้อง ครั้งที่3ของการผ่าตัดกะเป็นกำลังใจให้น้องพิมพ์เด้อพี่น้องเด้อสู้ๆให้เพิ่นมีกำลังใจเนาะจาก FC กะสาวกึ่มก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้มานั่งลมโอลมกับ FC แล้วก็ ฝากขอบบุญขอบคุณเบิดทุกหม่องทุกบ่อนทุกภาคส่วนที่ให้กำลังแรงใจตลอดมา ช่วยเหลือมาเงินทุกบาททุกสตางค์แล้วก็อาหารการกินที่พวกเรามาอยู่นี่ก็มี FC ช่วยเหลือเข้ามาเนาะขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ้ยพี่น้องเนาะจักมื้อใดสิได้เมื่อนี่ก็ได้ สู้ต่อไป เบิ่งก็พี่น้องอาจจะสลับกันเมื่อมากับบ่าวพามีเนาะ ว่าเพราะว่ามันมีกำหนดกลับเลยเด้พี่น้อย อยู่นี่นะ สาวพิมพ์เป็นเคสที่ว่ายาวนานกว่าหมู่เบิด ที่เจอมา ก็เป็นกำลังแรงใจสาวกึ่มเด้อพี่น้องเอ้ยสู้ๆต่อไปเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยนั่งอยู่นี่แหละอากาศก็ร้อนๆก็นั่งอยู่ ฝึกสมาธิฝึกความอดทนให้เจ้าของเพื่อว่า ให้เจ้าของมีความอดทนสมาธิหลายขึ้นในการ ดำเนินชีวิตพี่น้องเอ้ย คนเฮามันบ่ได้ชีวิตมันบ่ได้ยากง่ายไปเบิดมันบ่ได้สวยหรูคือกีบกุหลาบคนเฮาก็มีทั้งอุปสรรค ก็เลยต้องสู้แล้วก็ให้เจ้าของมีความอดทนหลายขึ้นในการเสียสละ ส่วนเลยน้องพิมพ์ก็เป็นการบททดสอบหนึ่งที่ให้สาวกึ่มมีความเสียสละมีความอดทนอดกลั้นกับการใช้ชีวิตมีสติกับการใช้ชีวิตหลายขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ฝึกให้เฮามีสติ และก็รู้จักการใช้ชีวิตอยู่โรงหมอเมืองใหญ่ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดอยู่จั่งใดไปมาจั่งใด รถรางพาหนะเส้นทางก็มีความรู้หลายขึ้น ก็เพราะฉะนั้นก็สาวกึ่มก็สิสู้ต่อไปละฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เบิ่งโฆษณาให้สาวกึ่มนี่เด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อสาวกึ่มจะมีกำลังใจเนาะ ขอบบุญขอบคุณทุกคนขอบคุณคุณหมอพยาบาลที่ให้ความรักความเมตตาน้องพิมพ์ ดูแลเอาใจใส่ และก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่เห็นอยู่ข้างทางกระทัก ว่าจะเป็นทีมงานแพทย์พยาบาล หรือว่า บุคลากรอยู่ในห้องหมอเพิ่นก็จื่อว่าสาวกึ่มบ่ น้องพิมพ์เมื่อแล้วบ่เป็นจังไดน้อ ก็เลยบอกว่าผ่าตัดแล้วแต่ก็ยังต้องดูแล ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดก็ยังบ่ได้กลับเทื่อสาวกึ่มว่า เพิ่นก็โอ้ติดตามสาวกึ่มอยู่เด้อให้กำลังใจสาวกึ่มเด้อเพิ่นว่าแต่เพิ่นเป็นคนแบบบางคนก็เพิ่นเป็น แม่ทำความสะอาดเนาะเป็น FC สาวกึ่มบางคนก็เป็น อ้ายเฮ็ดเวียกในห้องหมอเข็นคนป่วยนี่แหละเพิ่นก็จื้อสาวกึ่มเห็นติดตามในคลิป บางคนก็เป็น อิหยังก็ คนที่วางยาสลบน้องพิมพ์ก็มีพี่น้องเอ้ยที่เป็น FC เฮาที่ให้กำลังใจเฮาเพิ่นติดตามเพิ่นจื้อสาวกึ่มได้สาวกึ่มบาวพมีสาวไลเพิ่นว่าขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจและให้ติดตามคลิปสาวกึ่มตลอดมาเนาะ แนวใดก็ให้เบิ่งให้สาวกึ่มนี่เด้อสาวกึ่มก็ บ่ได้มีรายได้จาก YouTube เนาะช่วงนี้คันมาคันมียอดวิวก็รายได้ขึ้นก็ถือว่าเป็นรายได้ของสาวกึ่มก็เป็นบุญไปเนาะเป็นของแถมไปตอนนั้นพี่น้องเอ้ย คลิปนี้สาวกึ่มก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง แล้วก็สิมาพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะสาวกึ่มก็ขอบคุณทุกคนที่เสียสละเวลาอันมีค่าเนาะมาติดตามคลิปสาวกึ่มเบิ่งสาวกึ่มตลอดมาเนาะ เกือบเดือนหนึ่งพี่น้องเอ้ย ให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแฮงหลายๆ คลิปนี้ก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ สบายดี สบายดี ก่อนทุกคน บ๊ายบาย